สวัสดีวัยรุ่น FiveM ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองซัมเมอร์ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการไปตกหมึกและหาเศษใบเบ วันนี้ผมจะพามาฟาร์มงานเก็บดอกไม้ครับ เพื่อเอาไป craft เป็นขวดยาพิษนั่นเอง และตอนนี้ทางเมืองได้ทำการปรับราคา งานเก็บดอกไม้นะครับ ราคาดอกไม้อยู่ที่ 920 แต่ถ้าเราไป craft เป็นขวดยาพิษก็จะได้ขวดละ 2,000 เป็นงานที่เหมาะกับสายมือใหม่เลยนะ งานนี้ผมแนะนำ อ๋อ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงครับ ในปี 2025 ผมก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามรับชม ผมมาถึงณตอนนี้ด้วยนะครับ จากความชอบสู่ลงมือทำครับ ตอนนี้ผมก็ได้มีผู้ติดตาม 1,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับ ในปี 2026 ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะให้ถึง 5,000 ผู้ติดตามให้ได้ นั่นก็คือเป้าหมายในปีนี้นะครับ จากช่องเล็กๆที่ผมทำด้วยใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามมันมีความหมายกับผมมาก และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยครับ ก่อนจะไปติดตามรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไปครับ ไปลุยกัน สิ่งแรกที่ผมจะไปทำนะครับ ก็คือ การทำเบ็ดนั่นเอง ถามว่าทำไมต้องทำเบ็ดใช่ไหมครับ เราต้องเอาเบ็ดพวกนี้นะครับ ไปตกปลาม่วงครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่คราฟเบ็ดครับ
ไม่กลัวมาโซแล้ว
รถที่เราใช้วันนี้ในการฟาร์มก็คือรถ 200 โลนะครับ สิ่งที่เราต้องมีในการทำยาพิษนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีเบ็ด ก็สามารถมาตีเบ็ดที่นี้ได้เลยครับ
แค่ถามดูเฉย
นี่ก็คือเบ็ดเลเวล1ครับ คือเบ็ดเริ่มต้นนะครับ
ๆอันนี้แป๊บนึง
สิ่งที่ใช้ในการคราฟก็มีไม้ แล้วก็เหล็ก แล้วก็เจดนะครับ แล้วก็เงินแดงอีก 1,000 หรือเปล่า หรือว่า เงินเขียว ส่วนนี้นะครับก็คือเป็นการอัปเกรดของเบ็ดนะครับ ก็มีตั้งแต่เลเวล2ถึงเลเวล13 เลยนะครับ เบ็ดของผมตอนนี้ก็คือเบ็ดเลเวล4นะครับ นี่ครับเบ็ดที่ว่าผมใช้อยู่ เมื่อเรามีเบ็ดแล้วใช่ไหมครับ เราก็ ต่อไปเราก็จะไปเก็บดอกไม้กันครับ การที่ว่าเราจะไปฟาร์มงานดอกไม้ใช่ไหมครับ อย่างแรกเราต้องมีปาร์ตี้ก่อน สำหรับคนที่ดูอยู่ให้กดตัว I ขึ้นมานะครับ เพื่อทำปาร์ตี้ พอเราขึ้นปาร์ตี้ใช่ไหมครับ เราก็สร้างชื่อห้องแล้วก็รหัสผ่านได้เลยครับ พอเราเข้าเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ พอเราเข้าปาร์ตี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาดู งานเก็บดอกไม้ครับ นี่ครับ มันจะขึ้นเป็นรูปดอกไม้นะครับ เป็นตามจุดที่ว่าเราต้องไปเก็บ ก็คือเราต้องขี่รถวนนะครับ ในการเก็บ พอเราเก็บ สิ่งต่อไปก็คือ ไปตกปลาครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตรงโพขวดยานะครับ รอบนี้ผมก็จะพยายามเก็บดอกไม้ให้ได้เยอะที่สุดครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองเอาไปขายกันว่ามันจะคุ้มไหมกับการฟาร์ม งานนี้ไม่ต้องรีบนะครับ ขี่รถไปเรื่อยๆครับ พอเราเก็บครบตามรอบแล้ว แล้วเดี๋ยวดอกไม้มันจะ เกิดขึ้นมาเองครับ เหมือนติดคูณดาวครับ เก็บครบหนึ่งรอบมันก็จะขึ้น เก็บครบหนึ่งรอบมันก็จะขึ้น ใครที่เข้ามาใหม่หรือว่าเพิ่งเริ่มนะครับ งานเก็บดอกไม้คืองานที่ว่าปลอดภัยสุดครับ ไม่ต้องลงทุน ลงแค่เวลาอย่างเดียวครับ นี่นะครับ จุดดอกไม้ที่เราต้องมาเก็บ นี่ก็คือหน้าตาของเจ้าดอกไม้ที่ว่าเราจะเอาไปทำเป็นขวดยาพิษกันนะ วันนี้ผมมีความตั้งใจว่า ผมจะเก็บให้มันได้เยอะๆ แล้วก็จะเอาไปทำทีเดียวครับ เรา วนไปทางไหนดี ทางซ้ายดีกว่า วนซ้าย ผมก็จะเก็บดอกไม้ไว้ในตัว 50 นะครับ แต่ถ้าเต็มแล้วผมจะใส่รถ 200 โลครับ ที่ว่าผมได้มา พยายามเก็บให้ได้เยอะๆครับ เวลาทำมันจะได้ทำทีเดียวครับ ผมดูยังไงก็คุ้มแน่นอนครับ ถ้าเป็นไม่ได้ผมก็น่าจะเก็บเต็ม200โล ดูทรงแล้วนะผมน่าจะเก็บเต็ม200โลแหละ พอเราเก็บได้200โลแบบเต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะไปย้ายงานกันครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาไปไปมาๆนะครับ จุดนี้มันก็จะใกล้กันหน่อยนะ เก็บง่ายหน่อยครับ ใครที่ยังไม่ได้เคยได้รับรถ 200 โลฟาร์มก็สามารถไปรับได้ที่ใน Discord ประเทศซัมเมอร์ครับ ไม่รู้ว่าโค้ดเขามีคนใส่ครบยังนะ เพราะเห็นเขาแจกอยู่ครับ 200 โล ถาวรด้วยนะ ผมบอกไว้ก่อน จังหวะนี้เราก็เก็บไปครับเรื่อยๆ ชนแรก แล้วเก็บดอกไม้แล้วก็จะได้พวก EXP ด้วยนะครับ ได้บวกทีละหนึ่ง ก็อย่างที่ผม เคยกล่าวไปตั้งแต่ต้นคลิปครับว่า ดอกไม้มันก็สามารถไปขายได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้ไปคราฟเป็นขวดยาพิษดีกว่าครับ อาจจะเสียเวลาหน่อยแต่คุ้มแน่นอนครับ ช่วงนี้คนเขาก็ทำเยอะเหมือนกันนะ ยิ่งช่วง peak time นี่คนทำเยอะเหมือนกันนะ งานเก็บดอกไม้ครับ เฮ้ย โอ้โห แรงเกินนะรถ เกือบแล้ว ผมเกือบตกแล้ว ช่วงนี้ใครไม่ทำถือว่าพลาดนะงานเก็บดอกไม้ เป็นงานที่ง่ายที่สุดแล้วครับ ไปครับเดี๋ยว เราตัดไปตอนที่ว่าเราเก็บเสร็จแล้วดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ ต้องไปตกปลาอีกครับ
1 hour later.
200 โลมันใส่ได้แค่200 โลเองเหรอ งานเก็บดอกไม้ ผมก็เพิ่งรู้นะนี่ เต็ม200 โลเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเข้าในตัวอีก50นะครับ รอบนี้ ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผม จะทำคลิปออกมาให้ดูครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมรถเป็นแบบนี้ โอ้โห แรงแรงมากเลยรถ ควบคุมไม่อยู่ ตอนนี้งานเก็บดอกไม้ผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะย้ายไปงานตกปลากัน ผมขอเก็บให้ครบก่อนนะ <laughs> จู่ๆก็ชน รถน่าจะแรงเกินครับ เลยเกิดอุบัติเหตุครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ รถแรงเกินนะครับเนี่ย
ใช่ครับพี่ชาย
<laughs> ชน
5 minutes later.
เหตุผมที่ผมต้องมานอนตุยแบบนี้ก็เพราะว่าผมลืมรัดเข็มขัดนี่เองครับ ก็พอจะมีน้ำใจเปล่า เฮ้ย ช่วยหน่อย เฮ้ย นี่แหละคนไทย
พี่ชายเรียกหมอยัง
ยังครับยังครับ
ผมไม่มี AD ชุบอ่ะพี่ชาย
โอ้โห
พี่หาเลยเหรอ
หมอหมอน่าจะไม่มีนะครับ
ใช่ครับผมเพิ่งดูเมื่อกี้หมอไม่มี
อ้าวรถ ลบเรียบร้อยครับ
อ้าว ผมก็ลืมดูชิบหายแล้ว
<laughs>
เชี่ยละ อันนี้พี่ชายไปเกิดอยู่สภาใช่ไหมครับ
น่าจะไปเกิดอยู่สภานั่นแหละครับ
ครับผมแล้วผมก็อยู่นี่ต่อไป
เดินไปใกล้ๆก็ได้นะครับ กะหลัดคาสิโนอยู่ใกล้ๆนี้เอง
อ๋อใช่ครับพี่ชาย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม เดี๋ยวผมรอพี่ชายไปเกิดก่อนก็ได้พี่
เอ้ย
รอเป็นเพื่อนพี่
เอาดี
ใช่ครับ
อันนี้เป็นผู้เล่นใหม่เหรอ
ผมมานานแล้วครับแต่ผมไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นอ่ะ
อ๋อ โอ้ย ไม่มี AED เลยเหรอ
ไม่มีครับผม ไม่รู้จะไปเล่นอะไรกับใครผมก็เลยไม่มี
โอ้โห
ผมมีแต่อันเนี้ย AD 2มันคืออะไรพี่ชาย
ชุบก็ได้นะเดี๋ยวผมคืนให้ เดี๋ยวผมกิฟคืนให้ โอ้โหกว่าจะคุยกันลงตัว ไอดีเลยครับ
เออไม่เป็นไรครับพี่ชาย
อุ้ยไปครับวิ่งครับ อันนี้ฟาร์มอันนี้ฟาร์มเก็บดอกไม้ครับ
แล้วอัน อะไรนะ ใช่ครับใช่
นี้ผมก็ได้มีเพื่อนวิ่งเลยนะครับ เพราะว่ารถก็ลบแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็น่าจะลืมดูเวลารถด้วยครับ แล้วเขาจังหวะเขาลงมาพอดีครับ เราเลยต้องมาวิ่งด้วยกันนะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเก็บดอกไม้เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปตกปลาม่วงกันครับ ส่วนนี้ก็คือ จุดตกปลาที่ว่าเราต้องไปตกนะครับ ตกปลาม่วงครับ แต่ เราไม่ได้ตอนเวลาเราตกปลาม่วงเราไม่ได้ได้แค่ปลาม่วงนะครับ มันจะสุ่ม drop ปลาอื่นๆด้วยครับ อันนี้ก็คือจุดโพนะครับทางซ้ายมือของผม ส่วนตกปลาก็ทางขวามือครับ เราตกปลาก่อน นี่ไง เจอคนใจดี เป็นเลเวล4ผมลงทำงาน ไอ้ผมต้องค่อยๆคลิกนะ ใช้เมาส์คลิกเอาผมอะ นี่ก็คือหน้าตาปลาม่วงของเรานั่นเองนะครับ ที่จะเอามาทำเป็นยาพิษ หรือทำ เป็นขวดยาพิษในการขาย ครับตกต่อ โอ้ย มันสามารถตกพลาดได้นะครับ สำหรับถ้าตกพลาดก็คือสามารถตกใหม่ได้ครับ อยู่ตกปลาต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ สามารถเก็บไว้ในตัวได้100ครับ แต่ไม่สามารถเก็บไว้ในท้ายรถได้นะ ปลาม่วง ผมตกก็ จะเต็มแล้วนะครับ ปลาม่วงที่ผมตกมา ก็ใช้เวลาไปพักหนึ่งเลยครับ นี่นะครับ เราใช้แค่ปลาม่วง100แล้วก็ ดอกไม้50นี่ครับ ไอเทมที่ว่ามันจะได้มา จู่ๆผมก็สุ่มได้จากการตกปลานะ กินอาหารก่อน ต้องดูหลอดอาหารตลอดนะ เดี๋ยว ถ้าหลอดอาหารหมดนี่ ตุยได้ง่ายๆเลยนะ ผมบอกไว้ก่อน ป่ะครับ เมื่อผมตกครบปลาม่วง100แล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะเอา ปลาม่วงไปคราฟเป็นยาพิษกันครับ อันนี้ก็เป็นจุดคราฟยาพิษนะครับ นะครับ แล้วก็เข้ามาในวงแล้วก็คราฟได้เลยครับ จังหวะนี้ครับ ถ้าเดี๋ยวผมจะลองเอา คราฟแค่100ขวดนะครับ เพื่อว่า จะลองดูครับว่าถ้า100ขวดนี่มันจะได้สักเท่าไหร่กัน แต่ผมบอกเลยครับ ถ้าตกปลา100ตัว แล้วก็เก็บดอกไม้100ดอกก็น่าจะเท่ากับ200,000มั้งครับ เอ้ยผมว่าก็คุ้มอยู่นะงานนี้ มันไม่ใช่แบบอันนี้นะง่ายๆนะ ได้นะได้นะงานนี้ ผมบอกไว้ก่อน
พี่สาวคะ
ค่ะว่าไงครับ
แลกไอติมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้
เลขอะไรเหรอคะ
เลข83ครับ
92ตัวครับ
เก้าสองตัวเหรอ
ใช่
ค่ะ ครับเดี๋ยวนะครับ
ผมว่าเขาต้องมาไล่ตามผมแน่นอน
ขอบคุณนะคะพี่คะ
ว่าไงครับ
พี่ แลกไอติมหน่อยดิ
ไอดีเลยครับ
92ตัว
หาที่ไม่เจอ
พี่เลขอะไร
1674ครับ
ขอบคุณนะคะ
อ้าว อ้าว ยังไม่ทันได้แลกเลย แล้วตอนนี้ผมก็ได้มี ขวดยาพิษ100ขวดแล้วนะครับ แล้ว เดี๋ยวผมจะลองเอาไปขายกันครับ โอ้โห ขวดละ ผมได้มาทั้งหมดน่าจะ200,000นะครับ คุ้มอยู่นะครับ100ขวด200,000เป็นงานง่ายๆฉบับมือใหม่ครับ เดี๋ยวผมลองเอาไปขายนะครับ ไปครับ เราจะไปเอาเงินกัน หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบรอบนี้ผมบอกไว้ก่อน อันนี้ต่อไปเราก็จะไปขายยาพิษกันนะครับ ผมก็มียาพิษอยู่ในตัว100ขวดแล้วนะ เดี๋ยวผมไปขายให้ดูก่อนดีกว่า ว่า100ขวดจะได้สักเท่าไหร่กัน เฮ้ยรถเยอะจริงๆ จุดที่ว่าเราจะต้องไปขายคือตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คือจุดที่ว่าขายยาพิษ อยู่ใกล้ๆกับสวนสนุกนั่นเอง เดี๋ยวเราไปกันเลย รถซิ่งรถซิ่ง ผมบอกไว้ก่อน โอ้ยรถแรงจริงนะเนี่ย รถก็จะลบ เฮ้ยรถเยอะจริงวันนี้ นี่นะครับคือจุดที่ว่าเราต้องมาขาย ขวดยา นี่ครับ เป็นแม่ค้า NPC คนนี้ครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะขายได้เท่าไหร่ นี่ครับ เราก็มีอยู่100ขวดนะ ได้ไปทั้งหมด 200,000 ว้าว 100 ขวด 200,000 ถือว่าคุ้มอยู่นะ อาจจะเสียเวลานิดหน่อย ว้าว 200,000 เอาละครับ จังหวะนี้ผมก็ขอเอา เงิน ไปเก็บไว้ก่อน เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยยิ่งดีครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปต่อก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว ถ้าว่าคลิปอันไหนที่ว่าลูปที่ว่าผมทำได้แล้วเดี๋ยวผมจะทำมาให้ดูครับ ขอบคุณครับ สำหรับการติดตามและการรับชม